สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีแฮงเนาะ หน้าตาสดใสเนาะ สิไปไสครับมื้อนี้ครับ
ไปฮับจ่อย
ไปฮับบักจ่อย
เออ ไปฮับบักจ่อย
บักจ่อยไปไส
บักจ่อยโรงเรียน
บักจ่อยไปโรงเรียน
จ้า
บักจ่อยไปโรงเรียน แต่อีตนนะ
ลุงไห้กันน่ะ
บ่ไห้บ่
บ่ไห้กันน่ะ
บ่ไห้ดอก ไป เดี๋ยวไปเบิ่ง เป็นตาม่วน เดี๋ยวไปเบิ่งว่าพี่จ่อยสิเป็นจั่งใด
กลับบ้าน
เป็นจั่งใด
ไห้แล้ว
ไห้เลยบ่ ไปโรงเรียนไห้เลยบ่
โรงเรียนไห้แล้ว นิดหน่อย
แต่อีตนบ่
ไม่ได้ではนิดหน่อยอะแต่
ไห้จักหน่อย มื้อวานแม่อยู่นำ
途中までแม่いないの気づかなかったって。
แม่บ่อยู่ก็บ่ฮู้ แม่กลับไปฮับก็ไห้อีกอะ
で、ずっと遊んでたって。
มามื้ออื่นก็ไปอีก
途中แม่いない。 ไห้
บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
มื้ออื่นค่อยไปโรงเรียนอีก ไปไห้โรงเรียน
มื้อนี้ไป มื้อนี้โรงเรียน
โรงเรียนเสร็จแล้วมื้อนี้ เฮ้ย 3 ชั่วโมงหนึ่งก็ไห้